ตอนนี้เราจะทำการสอบเทียบแล้วนะฮะ ตอนนี้ไอตัวมาตรวัดน้ำมันเลขของจำนวนลิตรของมาตรวัดน้ำมันเนี่ยขึ้นที่ 155 ส่วนตัวมาตรวัดน้ำมันตัวเล็กเนี่ยจะอยู่ที่ 00 นะฮะ เดี๋ยวเราจะบีบไป 100 ลิตร ถ้า ค่าตั้งต้นอยู่ที่ 155 มันก็จะต้องเป็น 255 ลิตรนะฮะ แล้วลองดูว่าไอตัวมาตรวัดน้ำมันตัวเล็กเนี่ยมันจะขึ้นจำนวนเท่าไหร่ เดี๋ยวลองเริ่มบีบเลยนะฮะ ตอนนี้ก็มาที่ 156 57 ลิตรเนี่ยก็หมายถึงว่ามันจะขึ้นแค่ เริ่มที่ 155 นะฮะ เดี๋ยวเราไป บวกลบกันอีกทีหนึ่ง ค่าที่เราบีบ 100 ลิตรเนี่ยมันจะขึ้นที่ 255 นะฮะ เดี๋ยวรอผลลัพธ์สักครู่นะครับ ตอนนี้ตัวเลขของ มาตรวัดน้ำมันตัวใหญ่เนี่ยเป็นมาตรวัดน้ำมันสำหรับตู้น้ำมันเนี่ยมันจะขึ้น จาก 155 เป็น 85 ก็เป็น 30 ลิตรนะฮะ เป็น 95 ก็เป็น 40 ลิตร 95 เดี๋ยวลองดูนะฮะ 2 3 4 5มันจะต่างกันอยู่ที่ประมาณ 1 ลิตรกว่าๆแต่ว่าไอ้ค่าตัวนี้เนี่ยมันจะ หาผลลัพธ์น้อยๆไม่ได้นะฮะ เราต้องตรวจวัดทีหนึ่ง ปกติแล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยที่ทำการตรวจสอบให้เรามาเนี่ย เขาจะตรวจสอบครั้งละ 200 ลิตร แต่ตอนนี้เราจะหาค่าที่มันน้อยกว่านั้น อาจจะได้ค่าความละเอียดที่มันต่างกันไป ตอนนี้เราจะ ตรวจวัดเริ่มที่ครั้งละ 100 ลิตรนะฮะ เดี๋ยวลองรอดูผลลัพธ์นะฮะ จาก 155 มันจะต้องขึ้นเป็น 255 นะฮะ เดี๋ยว รอดูผลนะฮะ225 30 ก็อีกหลายลิตรอยู่นะฮะ ตอนนี้ ใกล้ 45 นะฮะ 44 45 อ่ะเหลืออีก 10 ลิตรเอง51 52 53 54 55 โอเค 55 เนี่ย ตัวมาตรวัดน้ำมันตัวเล็กเนี่ย มันจะขึ้นแค่ 93 ก็เท่ากับว่าขาดไป 7 ลิตรนะฮะ ตัวนี้ตัวเลขขาดไป 7 ลิตร แต่น้ำมันออกไป 100 ลิตรนะฮะ เดี๋ยวเราบีบไปให้ครบ 200 ลิตรนะฮะ แล้วเราจะมาดูผลอีกที แล้วถ้ามันผิดพลาดยังไง เดี๋ยวเราจะลองปรับตั้งตัวเล็กนะครับ บีบต่อนะฮะ เดี๋ยวผลลัพธ์ถึง 200 ลิตรของมาตรวัดน้ำมันตัวใหญ่ที่เราใช้เป็นตัวหลักในการสอบเทียบเมื่อไหร่ เดี๋ยวเรามาดูผลอีกทีนะครับ ตอนนี้ เรา ค่าเริ่มต้นที่ 155 นะฮะ ตอนนี้เราวัดมาถึง 200 ลิตร ระดับ 200 ลิตร มันจะต้องเป็น 355 นะฮะ 355 ตอนนี้ ตัวมาตรวัดน้ำมันตัวเล็กของเราเนี่ยมันขึ้นอยู่ประมาณ 189 ประมาณเกือบ 190 ลิตร ก็ เท่ากับว่าต่างเป็น 10 ลิตรเลยนะฮะ จาก 200 ลิตร เดี๋ยวเราจะทำการปรับตั้งมาตรวัดตัวเล็กลองดูแล้วก็เดี๋ยวสอบเทียบกันอีกทีนะครับ